สิ่งนั้นเลย
ผมรู้แล้วทำไมผมรู้สึกกระตุกเครื่องร้อนนี่เอง <laughs>
อืม กี่โมงก็น่ะประมาณสักตีหนึ่งฮะเกือบเกือบมันจะเกือบเกือบไอ้จบอันนี้มันเที่ยงคืนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอีกทีมหนึ่งก็น่าจะสองสามตาเหมือนกัน
แต่เมื่อวานเราลอกกันตีสามเลยนะพี่ <laughs> เล่นเสร็จนั่งคุยกันพร้อม
ไม่ไม่พูดแต่ตอนนั้น stream มัน stream มันหลุดไง stream มันหลุด
อืม
โอ้ถ้าเพื่อนหน้าขาวด้วยเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยเลยนะเนี่ย
แต่แบงค์
เออ smoke
แบงค์เมื่อกี้
กระโดดปาไม่ได้แล้วเหรอ
ร้องหน่อยก็ได้นะ
เอออ้าว ไม่ได้ สองตามาเนี้ยโอ้กดปา smoke หลายครั้งแล้วปาไม่ออกจนไม่ปาแล้วอะ มา หูฟังก็เออ มาซื้อใหม่
<coughs> ผมว่าต้องมีตี้ที่มีความพยายามเหมือนเราแน่เลยพี่
หืม หืม
ทำยังไงครับ
ความพยายามที่จะลงมาเอาบอร์ดเหมือนเรายังไงล่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะกลับไปอยู่
อ๋อ
แน่นอนนะเมืองส้มด้วย
หน้าล็อบบี้ใหม่ มีความเป็นไปได้ในทางทฤษฎีสูงมาก
แต่เมื่อกี้ของผมอะคือแบบ ยิงกี่ตัวก็ไม่ตาย ไอไอตอนไอตอนไอรถรถสิบล้อมายัดนะโอ้ยิงตัวหลังแล้วแม่งแบบ เดียวจะตายแล้วอ่ารถระเบิดเป็นของคนอื่น
ใช่ ใช่
เฮ้ย
ผมสาดรถก่อนเลยละ
วันแมนน่ะ
เออ
ออกไม่วันแมนแล้วลงข้างหลังครับ
ไม่พี่ไม่วันละตอนเนี้ย มีลงข้างล่างตัวนึงวะพี่
เสียงอะไร
น่าจะลงล่าง
ลงล่างลงล่างลงขอบเลย
เฮ้ยบอดโอ้โหเฉียดหน้าไปนิดเดียว เร็วนะเรานะ
พี่ไม่รู้พี่ผมไม่รู้
<laughs>
กล้องเล่นดีกว่า หน้าจอกระตุกอีกแล้ว
เล่นสไนดีกว่า เอ้า
บ้านล่างตัวนึง ขึ้นไปแล้วพี่โอ ชั้นสอง
ลงล่างมา
ตัวไหนวะเนี่ย
มันแยกไปไหนแล้วไม่รู้
เจอแล้ว
ก็เก็บของ
น็อกหนึ่ง อุ้ยเฮดเดสด้วยน่ากลัวว่ะ ขวา damage อยู่ขวาพี่
วาร์ปวาร์ปไปไหนละ
เนี่ยอยู่อยู่อยู่กับพี่เนี่ย สอง
มันเดินติด
มีคนเปิดประตู
ออกมาแล้ว
บันได
มาเปิดประตู
เฮ้ย ไม่รู้เราเก็บบอร์ดก่อน
ล็อก
อืม
<laughs> ไม่รู้เราเก็บบอร์ดก่อน
หายตัว
จะไปหายตัวอะไรล่ะฮะ
นายหายตัวแล้ววิ่งฝ่ามาเลยนะ
ยังล้มอีกเหรอ
กระเป๋าหวิวซอง มีระยะทองแล้วเนี่ย วิ่งไวจัดเออใช่ไหมกระเป๋ามันวิ่งไวเร็วเนาะ
เอ๊ะ
มี damage ขึ้นตรงนี้แต่
ใช่พี่ น่าสงสัยนะเราน่ะ เอาหัวโยกอยู่นู่นน่ะหัวแดนหัวแดน บอกตรงนี้อันนึงครับ
ขอบคุณครับ เอาเอ็มไหม
เอ้าเดี๋ยวนะ
เอา
แม็ก เอ อาร์ เราไปไหนหมดวะ เราไม่ได้เก็บเหรอ
มีแต่ แอล จี เลยพี่ แน่
<coughs> ยังไงพี่
ฮึบ
สักพักอีกตัวหนึ่งเขาถือระเบิดมาเลยนะวิ่งมาเลยพีชีพไปเลยปั๊บหมดคัน
ฮึบ
ไม่น่าจะขนาดนั้นหรอกมั้ง
วิ่งไม่ได้ถือระเบิด
แต่ถ้า อาร์พีจี
ถือแล้วก็ค่อยๆเดินลากออก
อะไม่แน่
อ่า
มา
เอ้ย
อ่าแน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
่
อ้าวอยู่ข้างใน
เคโมฮะ
โอ้ นี่มันแมงเม่าตองศพนี่วะ <laughs> แป๊บเดียวหายแล้วอะจากสีทองทองตะกี้อะ
อ่า
อีแรงลง
หลง
เออขึ้นสิฮอเออ แล้วกดอีก มันไม่ใช่กดพลาดแน่นอนอะ กดมาสามปีเนี่ยขึ้นหอเนี่ย
<coughs> สงสัยขี้เกียจก้าวขาขึ้นแล้วพี่
เออลงเวลาทำอะไรเร็วๆแม่งไม่ได้แม่งต้องแบบค่อยๆกดอันนี้อย่างนั้น เจอ เอ อาร์ สักที จึ๊บ
ใครมีกระสุนลูกซองไหมครับ
มีอยู่เก้าสิบสี่แบ่งได้
มีอยู่สามสิบ
ดูแป๊บนึง
สามสิบ
ห้าสิบ
อะ
โอเค
อ้าว
นี่มิตี้
<coughs> กดผิด
หลุย
ลุยลุยดูปืนใช่ไหม
มาดู
ไม่ไม่
เมื่อกี้จะกดดูไอ้นี่ไงพี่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 ดูลูกกระสุน
เมื่อกี้เห็นแบบ ไอ้นี่ <laughs> นึกว่าโดดก็โดดแล้ว
เออกระต่ายตื่นตู
เอา เฮ้ย
ไม่พี่เข็ดเข็ดจากรอบที่แล้วไงพี่
ดูบอร์ดเอาปะ
ปืนมานะโอ้นะ
เออยิงใหญ่เลย โอ้ไม่มีบอร์ดนี่ว่า
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
วาร์ปกลับ
อุ้ยอุ้ยบนแทงบนแทง
โอ้ยจะตายแล้วเอ
หลังพี่หลัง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 
อ ขอบอร์ดแป๊บ
นี่เราก็มีเหมือนกันป้อมน่ะ
อยู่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 แทงเนี่ยอยู่กว่าแดง
ว้าวว้าวว้าว
เอออยู่สักที่อะแต่แบงค์
สรุปมันอยู่ไหนแน่เลยไหม
ไม่รู้จะเรียกอะไรเอเนี่ยไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยแดงๆเนี่ย
เนี่ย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 
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ข้างบนครับ อยู่ข้างบนน่ะ
อุ้ยอุ้ย เกินพ่อหนุ่ม
ต้น
มันมีเกาะไหมเนี่ย ขอเอาเกาะแป๊บ
เอ้าติดสีเหลือง
มีมีครับเอาไหมครับ
เล่นคาดดาบครับข้ามฝั่งไปแล้ว อืมระเบิดไม่ถึง
เก็บแท็กด้วยเด้อ
จะมีคนบินได้นะจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเลยเหรอ เฮ้ย
โอเคสวยพี่
เอาเรื่อง
ยังคานอยู่เลยอะไปลงมายืนเหยียบแล้วอะ
<coughs> สโนไปดีกว่า
เล่นมาตั้งแต่เกมนี้มีกี่ซีซั่นแล้ว
ยังน็อกอยู่นะครับ
มันวนไปสิบสองซีซั่นเสร็จแล้วก็เริ่มใหม่อะครับ จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้นับอะครับ
สายสโมกวิ่งจูดไปนู่นแล้ว
อ่า อย่ามาเอารถนะ
เข้าวงแล้วเหรอพี่ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
airdrop ก็ช่างมันเถอะแม่ง
อะไรวะหน้ากี่ลำนะ
ไปลงน้ำหมดอะ
ทำไม airdrop มันแมวจังอะ
หมดไปแล้วครับ
ไปแล้ว พอดีเราแวะ เดี๋ยวทิมลำนี้นะ
ได้ละ
หืม
ปืน
เขายิงกันอยู่ป่ะ
นอนอยู่นี่
นี่ไงพี่นอนนอนอยู่เนี่ยแม่นางชุดแดงเนี่ย
เดิน
มีสองตัว
เออเป็นของโอ๊คบ้างเลยพี่
ตรงนี้
โอสไนครับ
ตรงนี้ตรงนี้สองตัว
ได้เห็นแล้ว
ตรงหน้าอุโมงค์ฟาร์ม
ไม่สนเก็บของ
ไม่ชอบเก็บของ
<laughs> แล้วโดนโดนยิงนัดหนึ่งก็เริ่มสนแล้ว
เอ้าตึง ตีแขนมาแล้วดันมาแล้ว หลังเข้า
เฮ้ย เข้าสองเลย
หลังเข้าสองตัวครับ
จีโคตรเจ็บ บ้านไม่ทีอะ
ก่อแตกสองตัวแล้วโอ้ โอ้ก็ก่อแตกครับตัวล่างอะ
โอเค
ตะแบงค์ตะแบงค์ดันหน่อยตะแบงค์ดันดันช่วยโอ้หน่อย เลยตะแบงค์ดันเลยดันเลย สองละ
ได้
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งซ้ายแกตะแบงค์
นั่นแหละ
ตัวหนึ่งชุบเพื่อนแล้วนะพี่ตัวสุดท้าย
โคตรเจ็บเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
โย ตัวสุดท้ายชุบเพื่อนแล้วนะ เอามันให้ได้
อ่า
สวยตะแบงค์โคตรสวยเลย
นิดเดียวเองอะเมื่อกี้
ปาปุ๊บตะแบงค์โอ้ปาปุ๊บตะแบงค์ยิงสองเม็ด
มันมีตีหลังอีกพี่
ตะแบงค์ติดแถบเห็นปะติดแถบเห็นปะ
เออ
ติดแถบเห็นปะ
มาถ้ามันเข้าเข้าแก๊ปเนี่ยเรียบร้อยประกอบออกมาสีสวยยังไง
หาไกลอะ
ดูดิ
มีตรงนี้สองตัวนะพี่แต่ไม่รู้ว่าได้เกิดใหม่หรือเปล่า เฮ้ยกระตุกดิ
ติดแถบอยู่ขวาแต่แบงค์ แบงค์ติดแถบอยู่ขวาฮัลโหลไม่ใช่ทางนี้
อือ
ก็ลงไปทางขวาแล้วติดแถบเมื่อกี้
ไม่รู้ไปแล้วนิดนึง airdrop เนี่ยดูมันเทียบเทียบกับปืนปาวันอะ สี่หนึ่งไม่แต่งอะ คนละเรื่องเลย
สเกลอยู่นู่น
สเกลอะไรไม่รู้ไปเอา airdrop ก่อน
มีสไนด์อ่ะ
สไน
เอ็กซ์ วี อาร์
อ่ะ smoke ไว้ให้
ไงครับไปลงกล่องเก่าเนาะ
ได้พี่แล้วก็สโนว์บอร์ด
มีพีอาร์อยู่นู้นนะพี่แล้วก็มีสเกล
มาแล้วจ้า
เอ็กพีอาร์ หาอยู่
ใช่ตรงเนี้ย
เนี่ย เอ็กพี อาร์
อ่าเห็นไหมพี่กำลังวิ่งบนถนน
อ๋อเห็นเห็นเห็น อ๋อเห็นละ
โดนร้อยยี่สิบครับ
โดดลงเหรอ
ดาว ตรงตรงหินใหญ่ดาวแล้ว
เล่นตัวขาวเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับตัวขาว
พี่ผมยิงตัวขาวอยู่
ดาวครับ
ตลก
อ้าว อยู่ไหนพี่
ไอ้ตรงนี้น็อกอยู่ ก็ต้องควร
มันจะมีบนเขาปะตรงเนี้ย
กลับบ้านไอ้บ้านเนี่ยมันมีใครอยู่ให้อะ แต่ยังไม่รู้
เออในบ้านผมยิงแล้ว มันมันดาวไปแล้ว ไม่รู้มันตายยัง
โอเค
อ่ามี damage ขึ้นอยู่ข้างบน
อ๋อตายโดน เราเราโดนลัด
โดนลาดเหรอใครลาดวะเดี๋ยวดูนะ
ไอ้อยู่บนพี่อยู่บนอยู่บนบน
เออโดนโดนลัดโดน
มาแล้ว
เขาบนเขาเขา
เขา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 
ใครมันลาดวะมันนี่ดี โอ้โหคนที่ไม่ได้
ชิด
ตรงมันเนี้ย
คิวอยู่
ผมตัวหนึ่ง
หลายตัวไม่ได้ตัวเดียวไม่ได้
น็อกหนึ่ง
แต่แบงค์หลายตัวเยอะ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 แต่แบงค์
ไอ้ตัว
เฮ้ย นี่จะไม่ได้คิวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
เหลือสองเหลือสอง
หน้าผมหน้าผม
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้วแต่ผมไม่เห็นอะ
อ่าสี่สิบแบงค์เออ
นี่ เอ็ม สี่ ใครวะขอยืมหน่อยสิ โอ้ เอ็ม เอ็ม สี่ หมาไหมเนี่ย
อืม เอ็ม สี่ แต่ไงก็ยิงได้ครับ
เป็นเอ็ม ยกเว้นใส่กล้องเพีย
อ๋อ สโคปคนเดียว
โอ้
เออสโคปเล่นคนเดียวอะไรเงี้ย
เฮ้ยนิ่งอยู่ เดี๋ยวดูซิแต่งอะไร
The last revived flight will arrive.
อ่าโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โธ่เอ้ย ตะกี้ใครนะ
เออครับนั่นคืออะไร
เบอร์ เบอร์สามอ่ะวิ่งถือซองผ่านหน้าแล้วเขาก็
รถนะครับเออฮอฮอปะ
ตายไปเลย เออ
<laughs>
ทั้งทั้งที่ยิงเข้าหัวเขาแบบเขาเขาตายแน่ๆจังหวะนั้นอ่ะ แล้วเราก็โดนล้าต่อหน้าต่อตาไป
ตัวตัวเจ็บเจ็บไปตัวหนึ่งครับออกขวาตัวหนึ่งตัวขวาเจ็บ
เห็นแล้วพี่อยู่ข้างบนแล้วใช่ปะ
ใช่ตัวขวาเจ็บนะน่าจะน่าจะมีน่าจะเติมมาแล้ว ออกซ้ายตัวหนึ่งนะแต่แบงค์
น็อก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 ไฟไฟน็อกไฟน็อกอ่ามีมีมีพี่
ซ้ายตัวหนึ่งนะ ซ้ายให้ เองหนึ่ง
โอ้ยดึงดึง
เจ็บ
ตรงตรงผม
ไอ้เหี้ยโดน
สองตัว ออกสนอก
เอ้าชุบไม่ทันนะ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไม่เป็นไรพี่เล่นเลยเล่นเลย แล้วเราจะคิดถึงนาย
คนใจร้อนมักนอนล็อบบี้แหลมนักใช่ไหม
<laughs>
สองตัวแล้วหมานี่ก็เร็วเลย
สองตัว ป้อมป้อม อยู่ข้างป้อมเลยพี่
เอ้าทั้งทั้งที่มันตายแล้วจะบอกเพื่ออะไรเนี่ย
Watch out. K nine unit incoming.
มันน่ามันคุณภาพป่ะแต่แบงค์เมื่อกี้พี่ยิงยิงไปสองนะตรงนั้นนะ
ผมยิงไปหนึ่งอ่ะ
ใช่
นี่ไง
โอ้คาร์ดผัก
สิบสอง เอสเอสสิบสอง
โอ้โหระยะนั้นแต่แบงค์
อืม เขาเอเคอะไรวะ
โอ้สิบสองอะน่าเกลียดจัดเลยอ่ะ
Chip terminal is almost ready.
ปืนอะไร ลูกศร
เอสเอสครับ
Airdrop has been delivered.
อ๋อ
บนสะพานครับ โดดลงมาแล้ว โดดลงมาอยู่ชั้นนี้ละ
ขึ้นมาเลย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 รอชาร์จอยู่
The safe zone is collapsing.
อยู่ไหนอะ
ไม่อยากขึ้นนะไม่รู้กี่ตัวออกข้างบนข้างบนสะพานยังมีอยู่ครับ
ใจเย็นพี่ ใจเย็นนะ ใจร้อนรอนับบี้นะ
Get out of the smoke.
ข้างบนโดดครับ
โดดแล้วพี่วิทย์
รอไป
ตั้งป้อมไว้ก่อนเลยเผื่อมันมา
โกรธเจ็บ
ได้ไหมพี่โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ครับ
โอ้จบแล้ว ทำไมทำไมเกมรอบนี้เราได้คิวน้อยจังเลยอะยิงไม่ทันใครเลย <laughs> พอจะยิงดันก็โดนลาดอะ
อืม
เจ็บใจ
ป้อม
เคลียร์หัวก่อนนะครับหัวมันหัวมี damage ขึ้นนะ ที่ฝั่งนู้นโอ
โอเคฮะเดี๋ยวว่าตัวนี้ไป
ได้ครับ
เกาะแตก
ก็ไม่ตายครับ
ขอเม็ดเดียว ขาดเม็ดเดียว
เอาไปตายวงแทนนะน้องเข้ามา
Two teams left.
อืม
Getting close.
เสาสลิง
ระวังมีตัวสลิงมานะ
พีวิทเสาสลิงฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นไม่ใช่ฝั่งนี้นะฝั่งนู้นเสาสลิงฝั่งนู้น
เอ้ยมันลงล่างมันลงล่างมันลงล่างตัวสโมก
ฝั่งนี้มั้ง ฝั่งนี้มั้งจะแบงค์ โอ้จ๊ะเอ๋ ไม่มีครับในสโมกไม่มี
เอ้าไปไหนอะ
ในปั๊มไม่ในปั๊มเปล่า
ใช่
หรือว่าเล่น
ในปั๊ม
เลขขึ้นเลย วัดตูด
เอ้า สวย ก็ในปั๊มอีกตัวดิ
มันมันดาวนี่
อีกตัวอีกตัวอีกตัวโอ้ยิงตัวนอกปั๊มตายแต่ว่าไอ้ตัวข้างในปั๊มอะโอ้ยิงขอบแตก
เจ๋ เจ๋
เนี่ยรูดขอบเนี่ย
The safe zone is collapsing.
ใช่มีอีกตัวมีอีกตัว
เอ้า
อยู่ไหนอะ
นาย
ชีวิตหลังประตู
นาย
โดนอยู่
นาย
เอา
โอ้ยจะเปิดโลกกัน
<laughs> อย่าอย่า <laughs> ยิงทะลุกำแพงหมด
โดนหน้าโดนหลังเลย ไอ้ข้างหลังแม่งก็ยิงทะลุอยู่นั่น
<laughs>
โอ้โหดีเหลือเกิน
ข้างหลังยิงข้างหน้าก็ยิง
ได้ไม่
ขอยิงหลุยไม่ไหวแล้ว
เอออ่านี่ไงค่อยเหมาะสมหน่อยเนี่ยสี่พันหกเนี่ยหลุยยิงก็พันห้าแต่ได้สี่คิว
โอเคครับ นะฮะ นะฮะโอเคครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
เนี่ย เนี่ยพี่วิทย์ยิงเกือบสามพัน damage นะแต่ได้ห้า kill แต่แบงค์สามพันห้าสิบสอง <laughs>
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
โอเค บ๊ายบายครับผม